บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกฮอคอายกำลังจะมา เกาะไซเก้นท่าเรือ เรือโลงศพมาจอดที่นี่อย่างช้าๆและเรือลำเล็กกับร่างที่ลงมาจากเรือก็ดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบๆ ผู้ชายคนนี้ฮอคอายมิฮอค เขากำลังทำอะไรอยู่บนเกาะเซคอน มันเพิ่งเกิดขึ้นที่โครลี่ซึ่งกำลังอุ้มใครบางคนในอาคารสายตรวจในวันนี้จำคนนี้ได้โดยตรงและในขณะเดียวกันสีหน้าของเขาก็กลายเป็นเรื่องจริงจังมีดสีดำเป็นหนึ่งในมีดสิบสองเล่มอาวุธที่นักดาบจำนวนนับไม่ถ้วนใฝ่ฝันถึง ถ้าเขาสร้างปัญหาบนเกาะไซเคนก็คงเป็นเรื่องยากมากที่จะรับมือ ไม่ใช่ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลวองโกเล่ไม่สามารถกดขี่ฮอกไอได้แต่อีกฝ่ายกำลังสร้างปัญหาที่นี่ซึ่งจะทำให้ผู้คนในเกาะไซเกนต้องสูญเสียจำนวนมาก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้โครลี่ก็เดินผ่านไปและในขณะเดียวกันสิบแปดสิบก็พูดว่าอีเกิลไอดราคิวเล่เมตริก ไปทำอะไรที่วองโกเล่ บอกล่วงหน้าว่าน้ำพุร้อนดีๆไม่ใช่สิ่งที่คุณเพิ่งเห็นทิศทาง ถ้าอีกฝ่ายเป็นมิตรไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทางหรือไปเที่ยว แต่ตอนนี้ทิศทางแรกที่ฮอกไอมองไม่ใช่บ่อน้ำพุร้อนหรือทิวทัศน์ทิศทางนั้นคือฐานทัพของตระกูลวองโกเล่ ถ้าผู้ชายคนนี้มาด้วยความเกลียดชังเขาก็ต้องหยุดเขาที่ท่าเรืออยู่ดีการต่อสู้ที่นี่สร้างความเสียหายน้อยที่สุดให้กับเกาะไซเคน ฉันมาที่เจ้าลี่ยูยูเขาควรจะไปในทิศทางนั้นใช่ไหม ฉันรู้สึกได้ถึงเจตนาของดาบที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจและดูเหมือนว่าเขาได้มาถึงระดับของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่แล้วจริงๆดวงตาของมิฮอคราวกับเหยี่ยวเผาด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้อย่างไม่ธรรมดาขณะนี้เขาหันหน้าไปทางด้านหน้าอย่างแน่นหนาสายตาของเขาดูเหมือนจะผ่านทุกสิ่งและตกลงไปที่ชาวลี่ยูยิว เขาเพิ่งก้าวเข้าสู่อาณาจักรของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ไม่นานมานี้และหลังจากไปถึงดินแดนนี้แล้วผู้คนในทะเลก็น้อยลงเรื่อยๆที่สามารถใช้ดาบเพื่อเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้เขาตื่นเต้นไหม คุณคิดว่าฉันจะปล่อยคุณไปเพราะประโยคนี้เหรอ นอกจากนี้ผู้พิทักษ์สายฝนแห่งตระกูลวองโกเล่ของฉันขอท้าด้วยใจได้ไหมหากต้องการ ขณะพูดโครลี่ได้วางนิ้วเสือไว้ที่มือแล้วและพร้อมที่จะต่อสู้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการเติบโตของเขาไม่ได้เล็กน้อยแม้ว่าเขาจะอยู่ในมหาสมุทรความแข็งแกร่งของเขาก็ค่อนข้างดีแน่นอนสาเหตุหลักมาจากการสอนแบบนรกของรีบอน ตั้งแต่โคลานิโลมารีบอนมีหน้าที่สอนพวกหัวกะทิคนอย่างโครลี่เอเนลไซราและคนอื่นๆดังนั้นเอเนลและโครลี่ซึ่งรู้สึกว่าพวกเขารอดจากกรงเล็บของรีบอนได้สำเร็จจึงถูกจับและกลับไปฝึกอีกครั้ง แต่โชคดีที่สิ่งที่พวกเขาให้นั้นแปรผันโดยตรงกับสิ่งที่พวกเขาได้รับและความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าในระหว่างการต่อสู้วาโนคุนิมาก เจ้าอ่อนแอเกินไปและเจ้าไม่ใช่นักดาบฉันไม่สนใจที่จะต่อสู้กับคุณฮอคไอเหลือบมองโครลี่และพูดทันที เขาพูดตรงๆเลยไปยั่วคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ เคนโดของเขาทรงพลังอย่างมากและถึงแม้เขาจะพูดอะไรที่ไม่น่าพอใจแต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าเอาชนะเขา คุณผู้ชาย โครลี่รู้สึกถึงแสงแห่งไฟในหัวใจของเขาในขณะนั้น โดนตบ ในขณะนี้มือหนึ่งงอกขึ้นโดยตรงจากหลังของโครลี่แล้วตบหัวของเขาโดยตรงทำให้โครลีซึ่งกำลังจะยิงหยุดทันที ใจเย็นใจเย็นผู้อาวุโสคราวลี่ คุณจะให้เงินฉันเพื่อต่อสู้กับฮอคอายที่นี่และทำลายท่าเรือหรือไม่ ทันทีหลังจากนั้นโรบินก็ก้าวออกมาจากข้างถนน ถึงแม้ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสครูลี่จะไม่เลว แต่เขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฮอกอายอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วฝ่ายตรงข้ามก็แข็งแกร่งที่แม้แต่บอสยังต้องใส่ใจนี่คือแหวนที่เจ้านายขอให้ฉันให้ อย่าลืมคืนยามรณะให้กับที่ปรึกษาอีรี่ในภายหลัง หลังจากพูดจบโรบินก็เดินไปต่อหน้าฮอกอายท่าทางของเขายังคงไม่เปลี่ยนแปลงฮอกกี้มีฮอกใช่ไหม ฉันจะพาคุณไปดูผู้อาวุโสอาซาริยูยูเขาควรจะสอนลูกศิษย์ของเขาในเวลานี้ดังนั้นคุณจึงต้องการท้าทาย ถ้างั้นคงต้องรอสักครู่ ฮอกอายพยักหน้าและเดินตามเด็กหญิงตัวน้อยที่อยู่ข้างหน้าเขาเพื่อเดินไปข้างหน้า ส่วนคราวลี่ ในเวลานี้ดวงตาของเขาทั้งหมดจดจ่ออยู่ที่วงแหวนแห่งความตาย ซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตานกอินทรีหรือตานกอินทรีคุณต้องรู้ว่าแหวนแห่งความตายนี้ไม่เพียงหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องกลืนเม็ดยาแห่งความตายทุกครั้งที่คุณพบกับศัตรูที่แข็งแกร่งในอนาคตแต่ยังหมายความว่าตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แม้จะเป็นเพียงเสนาธิการกลุ่มเล็กๆแต่นี่ก็เป็นเกียรติสูงสุดสำหรับเขาเช่นกัน ค่ายฐานวองโกเล่โรงฝึกแห่งสายฝนศูนย์ นี่คือสถานที่ที่อาซาริยูยูเอะมักจะอาศัยอยู่บนเกาะไซเคนและเป็นสถานที่ที่เขาสอนคุอินะลูกศิษย์ของเขาด้วย ในขณะนี้เขากำลังนั่งคุกเข่าอยู่ในโรงฝึกเฝ้าดูคุยหน้ากำลังฝึกเคนโดตอนนี้เขาไม่ได้สอน เอส เอส ไอ ยู กังยันให้กับสาวน้อยคนนี้เพราะ เอส เอส ไอ ยู กังยันจะถูกส่งต่อเพียงครั้งเดียวดังนั้นเขาจึงอยู่ใน after คุอินะพร้อมแล้วการสอนจะดำเนินการ ดีมากคุอินะทักษะเคนโดของคุณแข็งแกร่งมากแต่เมื่อคุณเหวี่ยงดาบคุณจะมีรูปร่างที่แข็งกระด้างเกินไป ชาวลี่ยูยูมองไปที่คุยหน้าที่ถือดาบและพยักหน้าจากนั้นพูดต่อเคนโดของผู้หญิงแตกต่างจากผู้ชายพ่อของคุณคิดว่าผู้หญิงไม่สามารถเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะเขาเห็นพลังระหว่างชายและหญิงช่องว่างแต่ความแรงไม่ใช่ตัววัดความแรงของเคนโดเนื่องจากความแข็งแกร่งไม่สามารถใช้เพื่อชนะได้มันจึงควรมีพลังมากกว่าโดยธรรมชาติ ทักษะในการเอาชนะศัตรูของคุณ ทักษะ คุอินะค่อยๆหยุดการแกว่งดาบของเธอตอนนี้เธอมีเหงื่อออกมากซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอฝึกฝนที่นี่มาเป็นเวลานาน หยุดพัก วันนี้คุณมีการฝึกอบรมเพียงพอขณะพักผ่อนลองนึกถึงวิธีแกว่งดาบทหารที่เหมาะกับคุณอย่าเพิ่งไปเพื่อความแข็งแกร่งใน สองจุดสี่ ขณะที่เสียงของชาวลี่ยูยูดังขึ้นโรบินก็เดินเข้าไปในโดโจออฟเรนด้วยตานกอินทรี โรบินน้อยเจ้านำฮอกอายที่กล่าวถึงในชาติก่อนมาด้วยหรือไม่ ชาวลี่ยูยูจ้องมองไปที่ยิงย่านซึ่งเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่เช่นกันและเขายังสามารถสัมผัสได้ถึงความเฉียบคมของคู่ต่อสู้ รู้จักฉันไหมฮอกอายถามอย่างไม่รู้ตัว ฉันไม่รู้แต่มีนักดาบที่ยิ่งใหญ่ไม่มากนักในโลกนี้และโรบินก็สามารถนำมาได้น้อยลงด้วยดังนั้นเมื่อฉันเห็นคุณฉันคิดว่าคุณควรจะเป็นคนที่กล่าวถึงในชีวิตก่อนหน้านี้ หลังจากหยุดชั่วครู่ยูยูพูดต่อคุยหน้ามาพักผ่อนกันเถอะฉันคิดว่าการสนทนาครั้งต่อไปจะช่วยให้คุณเรียนรู้เคนโดได้ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดการประลองของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ การต่อสู้ระหว่างชาวลี่ยูยูและอีเกิลไอไม่สามารถเกิดขึ้นได้บนเกาะไซเคนเมื่อนักดาบผู้ยิ่งใหญ่สองคนต่อสู้กันมันง่ายที่จะทุบเกาะโดยไม่ได้ตั้งใจโดยตรง หากเป็นเช่นนี้ค่ายฐานของตระกูลวองโกเล่จะถูกทำลายทิ้ง อีกเกาะหนึ่งคือเกาะไซเคนไม่ใช่เกาะธรรมดามันเป็นหนึ่งในสามจุดสิ้นสุดหากจุดปลายทั้งสามถูกทำลายโลกใหม่ทั้งหมดจะถูกทำลาย ในแง่หนึ่งรัฐบาลโลกยินดีที่จะเห็นครอบครัววองโกเล่ครอบครองเกาะเซเคนเกาะเซเคนจึงค่อนข้างปลอดภัยด้วยพลังอันทรงพลังนั่งอยู่บนเกาะ ชาวลี่ยูยูรู้สองประเด็นนี้เป็นอย่างดีดังนั้นเขาจึงเลือกสนามรบกับยิงย่านบนเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเกาะคิงยู เดิมทีเขาวางแผนจะพาคุอินะไปด้วย ท้ายที่สุดการได้ชมการต่อสู้ระหว่างนักดาบผู้ยิ่งใหญ่สองคนจะช่วยคุอินะได้อย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนจำนวนมากที่ต้องการดูนักดาบผู้ยิ่งใหญ่สองคนเผชิญหน้ากัน โอ้ฉันบอกว่าทำไมพวกคุณถึงรีบไปที่เรือ ไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้าลี่ยูยูมองไปที่คนในเรือศูนย์เจ็ดและเธอค่อนข้างพูดไม่ออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่แหงนมองท้องฟ้าเส้นสีน้ำเงินปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขาอย่ามองไปที่อื่นนั่นคือคุณฉัน ทำไมคุณถึงมาที่นี่ด้วย ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะเข้ามาดูหรือไม่ฉันรู้ว่าความแข็งแกร่งของตัวเองก็ไม่ธรรมดาในชีวิตแรกเช่นกันทำไมฉันต้องวิ่งไปดูการต่อสู้กับฮอคอาย หลังจากดูอย่างใกล้ชิดยูยูก็พบว่าลิตเติ้ลโรบินดูเหมือนจะไม่อยู่เขาเข้าใจทุกอย่างในขณะนี้ ประมาณว่าทิ้งทุกอย่างให้โรบินแล้วก็วิ่งหนีไปเอง สวัสดีค่ะลัสเลียหรือเปล่าคะ จิออโต้เพิกเฉยต่อชาวลี่ยูยูหันหลังและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรออกด้วยตัวเองฉันจำได้ว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อความฉลาดของโลกมืดใช่ไหม ช่วยบอกนกตัวใหญ่ด้วยถอนหายใจฉันสามารถถ่ายทอดสดการต่อสู้ของนักดาบชั้นนำของโลกสองคนและถามเขาว่าเขายินดีจ่ายเงินน้อยลงเพื่อซื้อข่าวใหญ่นี้หรือไม่อย่าลืมทำให้เขาชัดเจนฉันแค่เอามัน รับข้อเสนอโอเคฉันรู้จักหัวหน้าแล้วฉันจะทำทันที อะไรการต่อสู้ของนักดาบชั้นนำของโลก มีผู้อาวุโสเจ้าลี่ยูยูหรือไม่ ก่อนที่คำพูดของลูเซเลียจะจบลงก็เกิดเสียงคำรามอย่างตื่นเต้นอย่างมากจากข้อผิดพลาดของโทรศัพท์ซึ่งเกือบจะส่งจิออโต้ออกไปในทันที ทันทีหลังจากนั้นสายตาของหนอนโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นลุคของสเบลบี้สกูวาโร่บอส คุณแน่ใจหรือว่ามีการดวลกัน สถานที่อยู่ที่ไหน ฉันจะรีบไปทันทีก่อนที่ฉันจะไปถึงอย่าเริ่ม ไม่กัปตันสกูวาโร่ คุณควรปล่อยให้งานนี้เป็นของฉันคนเดียว และเจ้านายจะต้องโกรธอย่างแน่นอน เจ้านายไอ้สารเลวนั่นจะโกรธถ้าเขาต้องการโกรธและคุณไม่สามารถจัดการงานนี้ด้วยตัวเองได้ดีเหรอ ปล่อยมือลุงคนนี้จะไม่สายเกินไป เมื่อถึงจุดนี้หนอนโทรศัพท์ก็วางสายโดยตรงและลูเซียก็กลัวว่าเธอจะทำได้เพียงลำพังเท่านั้น เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวที่นี่คาคุสึกอดไม่ได้ที่จะดึงปากของคนอื่นๆที่ปรากฏตัวออกมาเพื่อทำเงินในการดวลระหว่างอาซาริยูยิว เมื่อเห็นว่าตระกูลวองโกเล่ยังมั่งมีมากทั้งเรือและอาคารก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดี ถ้าจิออโต้รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาจะบ่นอย่างแน่นอนดูเหมือนครอบครัวจะไม่ได้ขาดแคลนเงินแต่ครอบครัววองโกเล่ของพวกเขาก็มีแผนกเทคโนโลยีที่เผาไหม้จนแทบขาดใจ หากเขาไม่คิดหาวิธีทำเงินนับประสาฝ่ายเทคนิคไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้แม้แต่ผู้ปฏิบัติงานในครอบครัวก็อาจไม่สามารถกินได้ในวันหนึ่ง แม้ว่าจะพูดเกินจริงไปบ้างแต่สถานการณ์เฉพาะก็ไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับสกูวาโร่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาไม่ให้มาท้ายที่สุดเขาก็เป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่เช่นกันมีนักดาบชั้นยอดสองคนต่อสู้กันและเขาจะไม่พลาดอยู่แล้ว ใช้เวลาไม่นานสำหรับจิออโต้และคนอื่นๆที่จะมาถึงเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่แห่งนี้ ระหว่างทางมาที่นี่ลุดเลียก็ส่งข้อเสนอของมอร์แกนไปนั่นคือไบลี่ สามพัน ล้านตัว จิออตโต้เห็นด้วยโดยไม่ต้องคิดเลย มันเป็นแค่การถ่ายทอดสดข้อเสนอนั้นสูงมากแต่เขาเชื่อว่ามอร์แกนจะใช้การถ่ายทอดสดนี้เพื่อหารายได้เพิ่มขึ้นแต่นั่นไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เขาไม่มีความสามารถด้านข่าวของมอร์แกนในการเชื่อมต่อกับโลกตราบใดที่เขาสามารถได้รับไบลี่ สามพัน ล้านตัวนี้มันก็เพียงพอแล้ว แน่นอนเขายังหวังว่ามอร์แกนจะได้เรียนรู้จากยูมิตก่อนหน้านี้และล้มเหลวหรือบางอย่างเพื่อให้ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส สามารถอ้างสิทธิ์ในบัญชีได้ในขณะนั้นและรับดอกเบี้ยมากขึ้น หากสิ่งนี้เกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วที่จะไม่ทราบเงินทุนที่ฝ่ายเทคนิคต้องการ ตั้งแต่การเผชิญหน้าระหว่างนักดาบชั้นนำผู้ชายมอร์แกนเต็มใจที่จะทุ่มเงิน สามพัน ล้านไบลี่เพื่อซื้อข่าวจากนั้นฉันก็หาเวลาจัดการประชุมศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลกหรืออะไรทำนองนั้น โดยไม่คำนึงถึงคนอื่นจิออตโต้เองก็รู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาไปสู่นักธุรกิจ อย่างไรก็ตามการประชุมศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลกยังคงเป็นไปไม่ได้ถึงของจะจับจริงๆก็ไม่แน่ว่าจะทำหกร้อยแปดสิบหรือแพ้ ในขณะนี้ยิงย่านและชาวลี่ยูยูยืนอยู่บนพื้นที่เปิดโล่งด้านหน้าแล้วและทั้งคู่ก็ถือดาบไว้ในมือ อาวุธที่ในตานกอินทรีถืออยู่คือดาบสีดำซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสองช่องของดาบคมขนาดใหญ่สูงสุดเย่ใบมีดนั้นวุ่นวายและหนักหน่วงและเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นดาบสีดำที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในสายตาของนักดาบหลายคนมีเพียงนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเท่านั้นที่สามารถใช้ดาบนี้ได้ และสิ่งที่ชาวลี่ยูยูถืออยู่ในมือของเขาคืออาวุธของเขาเองที่เปลี่ยนเป็นมีดสี่เล่มมีดทั้งสี่เล่มเป็นเพียงอาวุธที่สร้างโดยช่างตีเหล็กธรรมดาการออกแบบได้รับการออกแบบโดยชาวลี่ยูยู เกี่ยวกับระดับของการโจมตีและความมีค่าดาบทั้งสี่นั้นไม่สามารถตามทันไนท์ซอร์ดไนท์ได้แต่คุณภาพของอาวุธนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมันเองเท่านั้นแต่ยังขึ้นกับผู้ที่ใช้ด้วย เช่นเดียวกับในโลกของศิลปะการต่อสู้หัตถ์อสูรสีน้ำเงินซึ่งสร้างขึ้นด้วยสมบัติการเจือจางจำนวนนับไม่ถ้วนนั้นด้อยกว่ามีดบินที่ทำโดยช่างตีเหล็กธรรมดาในสเปกตรัมของอาวุธเหตุผลก็คือผู้ใช้มีดบินชื่อหลี่ซุนหวน มันก็เหมือนกันในโลกนี้มีดดำเย่อาจไม่สามารถเอาชนะการเปลี่ยนแปลงของมีดทั้งสี่ได้เพราะผู้ที่ถือมีดสี่เล่มนั้นคือนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกผู้พิทักษ์สายฝนของตระกูลวองโกเล่เจ้าหลี่อยู่เย่ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฮอกอาย วี เอส อาซาริอุซุกิ เกาะเล็กๆในโลกใหม่ ท่านพ่อมีการถ่ายทอดสดที่นี่จริงๆอาจเป็นผลงานของชายชาวมอร์แกนแต่นี่เป็นการถ่ายทอดสดการดวลของนักดาบชั้นนำของโลกทั้งสองงั้นหรือ มาโคยังเห็นการถ่ายทอดสดในขณะนั้นและหัวเราะทันทีมันน่าสนใจมากสองคนนี้คือชาวลี่ยูยูผู้พิทักษ์สายฝนแห่งวองโกเล่และมิฮอคดวงตาลกับอินซีที่เพิ่งโด่งดังในทะเลบิสต้าคุณคิดว่าคุณเปรียบเทียบกับพวกเขาสองคนได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนี้บิสต้าที่มีดาบตะวันตกสองเล่มอยู่ด้านข้างก็หันศีรษะและดูการถ่ายทอดสดในฐานะกัปตันของหน่วยที่ห้าของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเขาเป็นนักดาบเช่นกันแต่มีช่องว่างระหว่างเขากับยิงย่านและชาวลี่ยูยู พูดง่ายๆว่าบิสต้าเป็นนักดาบและในบรรดานักดาบเขาคือผู้มีอำนาจระดับ First Class อย่างแน่นอนแต่คนในจอสองคนนั้นเป็นนักดาบตัวจริง ฉันเข้าใจสิ่งนี้ในใจแต่บิสต้ายังคงพ่นลมหายใจและปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันไม่ได้พ่ายแพ้ อีกไม่นานมีดดำเล่มนั้นก็จะเป็นของฉัน ไม่บิสต้าคุณแน่ใจหรือว่าสามารถเอาชนะฮอคอายได้ กัปตันฉันจำได้ว่าคุณไม่ใช่นักดาบผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเราไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกกัปตัน เมื่อได้ยินเสียงรอบตัวเขาใบหน้าของบิสต้าก็มืดไปชั่วขณะและเขาก็ตะโกนว่าหุบปากลาโอซี่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับวิชาดาบ ตราบใดที่คุณฉวยโอกาสไว้นักดาบก็จะเอาชนะดาบใหญ่ได้เป็นไปไม่ได้ไง กูลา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  หนวดขาวก็เดินไปมาในเวลานี้ดื่มไวน์แล้วตาก็จ้องไปที่หน้าจอเจ้าตัวเล็กสองคนนี้คืออนาคตของท้องทะเลคุณเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยคุณสามารถรับบิซ่าได้ทำงานหนักเพื่อพวกเขาไม่เช่นนั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแม้แต่ด้านหลังของพวกเขาสองคนอาจจะมองไม่เห็น เมื่อต้องเผชิญกับการเยาะเย้ยของคนอื่นบิซ่ายังคงสามารถตอบโต้แต่เขาจะทำอะไรกับสิ่งที่อบอุ่นหัวใจของพ่อได้ ฟัง บนเกาะร้างแห่งหนึ่ง เจตนาของดาบอัลติเมททั้งสองควบแน่นอย่างช้าๆดวงตาของฮอกไอเริ่มคมขึ้นในขณะนี้และเขารู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังมากดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะประมาทแม้แต่น้อยการดวลระหว่างนักดาบผู้ยิ่งใหญ่จะสิ้นสุดลงตราบใดที่มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ไฮดาวเย่ดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ฉันก็จะกลายเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มิฮอกกำอาวุธในมือนั่นขณะนี้เขาเกือบจะผสานเข้ากับดาบแล้วไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือใบหน้าเขาก็เย็นชาและเฉียบคมแม้ว่าเขาจะถือเพียงดาบสีดำในมือก็ตามเขาไม่ได้ตัดออก เจตนาของดาบที่เปล่งออกมานั้นตกตะลึงไปแล้ว เจตนาดาบที่ดูร้ายนี้ดูเหมือนจะสามารถตัดทุกอย่างได้ มันเป็นอาวุธเวทมนต์จริงๆและในขณะเดียวกันคุณก็เป็นนักดาบที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นเจ้าของมัน ชาวลี่ยูยูยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆสิ่งที่ฉันถืออยู่คือดาบสี่เล่มมีดยาวหนึ่งเล่มและดาบสั้นสามเล่มเป็นเพียงอาวุธธรรมดาที่ไม่มีชื่อใหญ่โตแต่ฉันไม่คิดว่าคุณจะตัวเล็กด้วยเหตุนี้ดูใบมีดคมในมือฉันสิ มันเปลี่ยนไปด้วยดาบสี่เล่มหรือไม่ บางทีมันอาจจะธรรมดาเมื่อมันถูกสร้างขึ้นแต่ตั้งแต่วินาทีที่มันกลายเป็นอาวุธของคุณมันก็ไม่ธรรมดาฮอกอายพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เขารู้ดีว่าดาบคือสิ่งสำคัญอันดับสองและพรสวรรค์ที่ใช้ดาบคือจุดสนใจ เช่นเดียวกับคนธรรมดาที่ถือมีดสีดำและเขาถือมีดโต๊ะเขายังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ไอ้บ้า จู่ๆสคูวาโร่ก็ระเบิดเสียงคำรามดังลั่นทำไมลุงคนนี้ไม่สู้กับหนึ่งในนั้นล่ะ ไอ้บ้า แม้ว่าทั้งสองคนจะยังไม่เคลื่อนไหวแต่เขาก็รู้สึกคัน ชาวลี่ยูยูไม่จำเป็นต้องพูดโดยธรรมชาติฮอกไอมีฮอกยังเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ที่หายากใครก็ตามที่กลายเป็นคู่ต่อสู้สามารถทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นได้มากแต่น่าเสียดายที่เขาเป็นผู้ชมในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ตัวเอกของการต่อสู้ วินาทีถัดมาฮอกไอสูดหายใจเข้าลึกๆและก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆมันเป็นขั้นตอนง่ายๆและรัศมีทั้งหมดของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้งในตอนนี้เขาดูเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ออกจากฝักแล้วเย็นชาเฉียบคมและคม ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเขาเขาก็สามารถฟันมันออกด้วยดาบเล่มเดียว เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของชาวลี่ยูยูก็ดูสง่างามขึ้นเล็กน้อยไฟแก๊สที่ตายแล้วประเภทฝนเข้าไปพัวพันในชั่วพริบตาและกลายเป็นดาบสี่เล่มและลมหายใจที่สงบและสงบก็ค่อยๆเติมบริเวณโดยรอบ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากฮอกอายลมหายใจของเขาไม่มีความรู้สึกอยู่ยงคงกระพันแต่นุ่มนวลราวกับน้ำแต่มันสามารถกลบทุกสิ่งในโลกได้ สิ่งนี้สอดคล้องกับตัวตนของเขาราวกับเพลงปราบวิญญาณผู้พิทักษ์สายฝนของวองโกเล่ ในขณะที่ทุกคนกำลังกลั้นหายใจมีดสีดำที่ไม่มีใครเทียบได้ขยับ ฮอกอายถือมีดสีดำและเล็งไปด้านหน้าเพื่อฟันเคนโดของเขาเรียบง่ายมากมีเสียงระฆังและนกหวีดไม่มากนักการฟันเป็นการฟันอย่างเจ็บแสบการกระทำทั้งหมดไม่ได้ฟุ่มเฟือยและดวงตาของเขาเหมือนนกอินทรีเขาแข็งแกร่งมากเพื่อที่จะนำเฉือนไปสู่อัลติเมท ใช่แล้วเคนโดของเขากำลังไล่ตามอัลติเมทในทุกจังหวะ มิสึว่ามืด เสียงเหมือนร้องเพลงมาจากปากของลี่ยูยูจากนั้นมีดขนาดเล็กสามเล่มในมือของเขาถูกโยนไปในสามทิศทางที่แตกต่างกันจากนั้นมีดยาวก็กวาดไปที่โจเชงฝาครอบน้ำครึ่งวงกลมก็โผล่ออกมาอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าการป้องกันที่เกิดจากสายฝนจะอ่อนแอมากแต่เมื่อสายตาของนกอินทรีตกลงไปไม่มีทางที่จะก้าวไปข้างหน้าได้มันถูกจำกัดไว้โดยตรงที่ชั้นฝนบางๆการระเหยด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดักมิตซูยูเป็นหนึ่งในเทพเจ้าแห่งน้ำในตำนานของบ้านเกิดของอาซาริยูยูและของแวงเคียน เขาสร้างทักษะดาบป้องกันตัวในชื่อของมันและน้ำอ่อนที่รักษาทุกสิ่งสามารถจำกัดและละลายทั้งหมดขอบคมที่เขาเห็นในดวงตาของเขา คุณสมบัติของสายฝนคือพลังแห่งความสงบและทักษะดาบของชาวลี่ยูยูก็สงบเช่นกัน พูดตามตรงแล้วไม่มีใครรู้ว่าชาวลี่ยูยูมีทักษะการใช้ดาบมากแค่ไหนเพราะเขามีความสามารถด้านเคนโดที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ชั่วคราวในทุกการต่อสู้เทคนิค หลังจากขวางการฟันของฮอกอายเขาไม่ได้หยุดเพียงครึ่งนาทีกระบวนท่าหนึ่งคือการรวบรวมมีดเล็กๆทั้งสามเล่มแล้วโยนมันทิ้งอีกครั้งและคราวนี้เป้าหมายของเขาไม่ใช่หุบเขาแห่งการป้องกันอีกต่อไป มีดขนาดเล็กสามเล่มตรงไปที่ดวงตาของนกอินทรีและในเวลาเดียวกันพวกเขาก็โบกมือไปที่มีดยาวของลี่ยูยูและเปลวไฟแห่งสายฝนก็ตกลงบนมีดขนาดเล็กทันทีทำให้มันกลายเป็นมังกรน้ำสามหัวและมันแม้กระทั่งได้ยินเสียงระเบิดออกมาจากปากของมังกรคำรามของ มังกรเก้าเสียนถล่มแม่น้ำ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเดจาวู เมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้สีหน้าของฮอกอายยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาจับด้ามมีดสีดำด้วยมือทั้งสองระดมกำลังทั้งหมดของร่างกายจดจ่อที่มือของเขา หลังจากนั้นเขาก็เหวี่ยงมีดสีดำอย่างกระทันหันและรูดมันออกเป็นแนวขวาง ออร่าดาบสีเขียวเข้มส่งเสียงหวีดหวิวในทันทีราวกับว่ามันเป็นฟันที่แยกท้องฟ้าออกจากโลก แม้แต่จิออโต้และคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจเคนโดก็ยังกลั้นหายใจดูการประลองที่ชนะรางวัลสูงสุดอย่างเงียบๆไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกที่ชมการต่อสู้นี้ทนไม่ได้ที่จะส่งเสียงใดๆราวกับว่าพวกเขากลัวว่าเพราะเสียงอุทานของพวกเขาเองมันจะส่งผลกระทบต่อนักดาบสองคมที่สู้รบกัน เรียกได้ว่าต่อจากนี้ไปการโจมตีของชายสองคนนี้เป็นทักษะดาบที่น่าตกใจหากพวกเขาเปลี่ยนคู่ต่อสู้พวกเขาอาจตกอยู่ใต้ดาบของพวกเขา ดาบของอีเกิลไอนั้นน่าเกรงขามและคมมากแต่ก็คล่องตัวน้อยกว่าชาวลี่ยูยิว ดาบของชาวลี่ยูยิวเป็นสายน้ำที่ไหลไม่ว่าจะสงบและสงบหรือพลุ่งพล่านทั้งหมดเปลี่ยนไปด้วยใจของเขาเอง บูม ในขณะที่พลังงานดาบสีเขียวเข้มและมังกรเก้าเสียนเบงชวนถูกส่งไปเสียงคำรามที่บาดหูก็แผ่ไปทั่วทุกทิศทุกทางและดูเหมือนว่าจะมีลำธารขนาดใหญ่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดแห่งบนท้องฟ้าและเมฆทั้งสองข้างก็กลิ้งกลับทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าท้องฟ้าถูกตัดออกด้วยทักษะดาบที่ชายสองคนมอบให้ แม้แต่ท้องฟ้าก็ยังเป็นเช่นนี้นับประสาเกาะที่อยู่ใต้พวกเขาเพียงเพราะการปะทะกันของรัศมีดาบของทั้งสองคนเกาะก็เริ่มมีสัญญาณของการแหลกสลาย ผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งมากแต่เขาแย่กว่าฉันด้วยซ้ำมันอาจจะไม่นานก่อนที่เขาจะยืนได้ระดับเดียวกับฉัน สคูวาโร่ไม่ได้ตะโกนมากเหมือนตอนแรกเขาดูการต่อสู้อย่างสงบและในขณะเดียวกันก็วิเคราะห์สถานการณ์แต่แค่เป็นเหมือนฉันยังไม่พอทักษะดาบของผู้อาวุโสอาซาริยูยิวอยู่ในตัวฉันข้างต้นดังนั้นผลของการต่อสู้ครั้งนี้จึงได้รับการตัดสินตายเหี่ยวนั่นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะ วิชาดาบของเขาเองก็มีความพิเศษไม่แพ้กันในฐานะนักดาบผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิแห่งดาบรุ่นที่สองของโลกดั้งเดิมมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถจับคู่เขาในวิชาดาบได้อย่างไรก็ตามเขาต้องยอมรับว่ายังมีช่องว่างระหว่างอาณาจักรเคนโดของเขากับ Guardian of the Rain ในรุ่นแรก ตอนนี้เขาจำดาบของฮอกอายได้แล้วเพราะในความเห็นของเขาฮอกอายกำลังจะยืนอยู่ในระดับเดียวกับเขาและผู้ชายคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีมากๆในอนาคต แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเรนการ์เดียนรุ่นที่หนึ่งนักดาบอัจฉริยะและนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ฮออคอไอไม่มีวันชนะ อย่างน้อยอีเกิลไอปัจจุบันไม่มีทางที่จะแซงชาวลี่ยูยิว ผู้อาวุโสสกูวาโร่พวกเขาทำแค่สองกระบวนท่าคุณบอกได้ไหมว่าผลลัพธ์ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอนคุอินะไม่เข้าใจจึงหันศีรษะถาม มันง่ายมากเคนโดแห่งในตานกอินทรีกำลังมองหาการฟันขั้นสุดยอดนั่นคืออาณาจักรที่ไม่มีอะไรนอกจากฟันนี่คือข้อได้เปรียบของเขาทุกจังหวะของเคนโดประเภทนี้เกือบจะเป็นตัวแทนของอัลติเมทของเขาในขณะนี้เว้นแต่เขาจะตั้งใจการควบคุมไม่เช่นนั้นการเฉือนใดๆจะมีขอบที่น่ากลัว สกูวาโร่เหลือบมองคุยหน้าแล้วเริ่มอธิบายแต่นี่ไม่ใช่แค่ข้อได้เปรียบของเขาแต่ยังเป็นข้อเสียของเขาด้วยเป็นเพราะว่าเขาแสวงหาอัลติเมทในทุกๆจังหวะมันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะอัลติเมทนี้ได้ฉันเดาว่าเขาแม้ว่าเขาจะพยายามฟันอย่างสุดความสามารถแต่พลังของมันก็แข็งแกร่งกว่าการโจมตีครั้งแรกของเขาอย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้นแต่เขาจะทำลายขีดจำกัดของเขา เท่านั้นที่จะสามารถฟันฟันที่มีพลังมากขึ้น เคนโดแบบนี้แข็งแกร่งมากเหรอ คุยหน้าพยักหน้าดูเหมือน มันแข็งแกร่งมากจริงๆมันลบเสียงระฆังและเสียงนกหวีดทั้งหมดเหลือเพียงเครื่องหมายทับที่ง่ายและตรงที่สุดเท่านั้นอย่างไรก็ตามอัลติเมทปัจจุบันของเขาสำหรับทักษะดาบของผู้อาวุโสชาวลี่ยูยูเช่นเดียวกับเพลงปราบปรามวิญญาณไม่สามารถสร้างขึ้นได้ภัยคุกคามใดๆสคูวาโร่พูดอย่างมั่นใจหลังจากสิ้นเสียงเขาก็หันหลังเดินจากไปสำหรับเขาแล้วไม่จำเป็นต้องดูคู่นี้ต่อไป หลังจากอาเช่เขาก็กระโดดขึ้นไปบนหลังฉลามโดยตรงและออกจากเกาะ ในขณะนี้ฮอกอายฉายออร่าที่แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนๆแต่อย่างที่สกูวาโร่กล่าวรัศมีของเขาในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันการสังเกตฮากิของเขายังล็อกชาวลี่ยูยูไว้อย่างสมบูรณ์ดาบของเขาคืออัลติเมทและทุกๆการโจมตีก็เป็นเช่นนี้แต่การโจมตีครั้งนี้จะมีพลังมากกว่าการฟันธรรมดา ให้ข้าดูการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าฮอกอายอยู่ถัดจากคู่ต่อสู้ทันทีและส่งเสียงตะโกนต่ำในทันทีค่อนข้างฉันจะใช้ฟันที่แรงที่สุดเพื่อยุติการต่อสู้ครั้งนี้ การเผชิญหน้าระหว่างนักดาบผู้ยิ่งใหญ่และนักดาบผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่นานนักและบ่อยครั้งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ก็เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้นเขาและชาวลี่ยูยูทำสองการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้และถือได้ว่าเป็นการค้นหารายละเอียดของกันและกันดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือเวลาตัดสินผู้ชนะ อย่างไรก็ตามชาวลี่ยูยูผงะเล็กน้อยหลังจากได้ยินคำพูดของดวงตาอินทรีแล้วมองไปที่ชายที่มีเหยี่ยวตานกอินทรีเล็กน้อยและพูดเบาๆคุณควรจะรู้ว่ามีช่องว่างในความแรงของเราถ้าฉันใช้การโจมตีครั้งใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าฉันจะช่วยชีวิตคุณได้ ไม่ใช่การดูถูกหรือเยาะเย้ยชาวลี่ยูยูเป็นเพียงการระบุข้อเท็จจริงในขณะนี้ เมื่อสกูวาโร่เห็นผลของการดวลครั้งนี้ทั้งคู่ก็เข้าใจถึงความแข็งแกร่งของกันและกันแล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันแต่ชาวลี่ยูยูก็แข็งแกร่งกว่าและเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นสักหน่อยอาจกล่าวได้ว่าเขากำลังยืนอยู่เหนือตานกอินทรีจริงๆมองลงมาที่คู่ต่อสู้ของเขา หากเจ้าเห็นฟันที่แรงที่สุดก่อนตายข้าจะตายอย่างไม่เสียใจ ในฐานะนักดาบฉันเชื่อว่าคุณควรเข้าใจความคิดของฉันอย่าพูดว่าฉันเป็นนักดาบที่เก่งกาจเช่นเธอแม้ว่าฉันจะเป็นเพียงนักดาบธรรมดาก็ตามเพราะมันอยู่ในการต่อสู้กันตัวต่อตัวเธอก็ไม่ควรเหลือมืออีกเลย ในเวลานี้ดวงตาของฮออคอไอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดาบที่ตั้งใจไว้บนร่างกายของเขาหมายถึงการพัฒนาขั้นสูงสุดเล็กน้อย ฉันมาที่นิวเวิลด์อย่างรวดเร็วเพื่อต่อสู้กับคุณ ให้ฉันได้มองโลกนี้ให้ดีอายุเท่าไหร่ให้ฉันมองใกล้ๆระยะห่างระหว่างฉันกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้มันไกลแค่ไหน เฉาลี่ยูเย่ สำหรับสิ่งนี้คุณอยากจะเลือกความตายมากกว่าไหม ช่างเป็นหัวใจที่แข็งแกร่งจริงๆ ชาวลี่ยูยูถอนหายใจเขาสามารถเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือทางเลือกของนักดาบที่แท้จริง ดังนั้นเพื่อจะแสดงมารยาทในการเป็นนักดาบ ฉันจะใช้ความแข็งแกร่งที่สุดในชีวิต ทักษะดาบของเขาจะพาคุณไปสู่จุดจบของชีวิต เมื่อเห็นภาพดังกล่าวจิออตโต้ก็รู้สึกคุ้นเคยราวกับว่าเป็นเวลาที่ฮอกไอพบกับโซโลในอีสต์บลูในอนาคต แต่ในขณะนั้นเขาอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ชาวลี่ยูยูเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดและเขาก็เป็นผู้ท้าชิงเหมือนโซโลในอนาคต บทที่หนึ่งร้อยสามสิบ บทที่หนึ่งร้อยสามสิบระฆังราตรี หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งชาวลี่ยูยูก็ขว้างมีดเล็กๆสามเล่มขึ้นไปในอากาศโดยตรงนำเปลวไฟแห่งฝนมีดเล็กๆทั้งสามเล่มนี้จุ่มลงในเมฆโดยตรง จากนั้นชั้นของเมฆสีดำที่ควบแน่นด้วยเปลวไฟของฝนก็ปรากฏขึ้นในท้องฟ้า ฝนโปรยปรายตกลงมาจากฟากฟ้าหยดลงสู่ดิน ฉันได้ย่อศักยภาพของตัวเองให้เป็นฮอกอายของ ultimate แล้วแต่ในขณะนั้นฉันก็รู้สึกว่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉันอ่อนแอลงราวกับว่าฝนกำลังล้างขอบของฉันและล้างจิตวิญญาณการต่อสู้ของหัวใจ ติ๊กติ๊ก เสียงฝนที่หยดลงมานั้นคมชัดมากราวกับนาฬิกาที่หมุนไปและดูเหมือนว่ากำลังเล่นเพลงที่สงบสุขในโลกนี้ ใช่แล้วทำกับเคนโดได้จริงเหรอ แม้แต่ท้องฟ้าฉีก็เปลี่ยนไปโดยตรง ฉันไม่รู้ว่ามีคนกี่คนที่มีความคิดนี้อยู่ในใจ บางคนไม่เคยเห็นเกรทซอสแมนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นเช่นชาวลี่ยูยิว นี่แข็งแกร่งที่สุดเหรอ น่าสนใจมากปรากฏว่าสิ่งที่ฉันต้องการไล่ตามคือความแข็งแกร่งระดับนี้ ฮอกไอไม่ยอมแพ้เพราะฝนที่ชะล้าง เขารู้สึกว่าเลือดของเขาเดือดมากขึ้นเรื่อยๆและพลังจะกระตุ้นร่างกายของเขา แต่ภายใต้การชะล้างของสายฝนแห่งวิญญาณ เขาใช้เจตนาดาบและโมเมนตัมของเขา แล้วควบแน่นทันทีที่เทียบกับ ultimate ที่เรียกกันว่า ultimate ตอนนี้มันรุนแรงและทรงพลังยิ่งกว่า ถูกต้องเขาผ่าน ultimate ของเขาและก้าวไปอีกขั้นบนเส้นทางของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับขั้นตอนนี้ชาวลี่ยูยูไม่สนใจเลยเขาเดินไปข้างหน้าทีละก้าวและเดินท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักลมหายใจของทั้งคนเริ่มหายไปและการแสดงออกของเขาก็เย็นชาอย่างมาก ถ้าคุณไม่ต้องจ้องเขามันก็เหมือนกับว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่เลย แม้แต่การสังเกตฮากิก็ไม่มีทางที่จะจับการดำรงอยู่ของเขาได้ ในบรรดาผู้คนทั้งหมดในห้องนั้นมีเพียงจิออโต้เท่านั้นที่สามารถจับภาพตำแหน่งของอาซาริยูซุกิด้วยสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยม บูม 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 มีดสามเล่มบนท้องฟ้าชนกันส่งระฆังแปลกๆราวกับกล่าวคำอำลากับโลกนี้และราวกับว่าจะสวดภาวนาต่อโลกนี้ เดี๋ยวนะ มีดดำหัก ในเวลานี้ในที่สุดฮอคอายก็รวมทุกอย่างที่เขามีจนถึง ultimate เขาไม่ได้รอต่อไปถือมีดสีดำในมือทั้งสองข้างใช้กำลังทั้งหมดของร่างกายและฟันไปทางชาวลี่ยูยิว พลังงานดาบสีเขียวเข้มมากกว่า สิบ เมตร และความคมที่อยู่ในนั้นสามารถทำลายภูเขา แม่น้ำและทะเลและโลกได้ นี่คือดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเขา ดาบที่เขาตัดไม่ได้ก่อนที่จะพบกับชาวลี่ยูยิวและมันเป็นดาบที่เขาเอาชนะตัวเองได้ แต่ในเวลานี้ชาวลี่ยูยิวยังคงก้าวไปข้างหน้าเมื่อเขาลงสู่พื้นอีกครั้งทุกสิ่งในโลกนี้ก็ช้าลงราวกับว่าเวลาของเขาช้าลง ได้ยินชัดไหม นี้ควบคู่ไปกับบทเพลงกดขี่วิญญาณที่ระฆังยามราตรีดังขึ้น ชาวลี่ยูยูดูเหมือนจะพูดกับฮอกอายและดูเหมือนจะพึมพำกับตัวเอง เมื่อฝนตกมันทำให้ทุกอย่างชุ่มชื้นและล้างเลือดออกไป นี่คือระฆังกลางคืนที่พระเจ้ามอบให้โลกเพื่อกำจัดความตายและปลุกจิตวิญญาณ เพลงขอองอ ให้คนตรงหน้าฉันปลดปล่อยวิญญาณในขณะนี้และการนอนหลับอย่างสงบเป็นทักษะดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของฉันชื่อของมันก็คือ ระฆังยามเย็น ในขณะที่เสียงลดลงชาวลี่ยูยูก็ก้าวไปอีกขั้นในชั่วพริบตาตัวเขาทั้งหมดหายไประหว่างสวรรค์และโลกแต่มันเป็นช่วงเวลานั้นเท่านั้น วินาทีถัดมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังยิงย่านมีดยาวไม่ได้เปื้อนเลือดและเขายังคงเดินราวกับว่ามันมาพร้อมกับเสียงเพลงที่บรรเลงโดยสายฝนและทุกอย่างในสายฝนยกเว้นผู้ที่ยังอยู่ที่เดิน ยกเว้นเขาทุกอย่างถูกห้ามฮอกอายยังคงเคลื่อนไหวอย่างเจ็บแสบและรัศมีดาบใหม่ของเขาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนฟ้าร้องดินเศร้า หลังจากนั้นมีดขนาดเล็กสามเล่มตกลงมาจากอากาศและกลับมาที่มือของชาวลี่ยูยูในขณะนี้แสงดาบสีฟ้าสว่างวาบทำลายพลังงานดาบสีเขียวเข้มจากมันและในเวลาเดียวกันเหนือร่างของตานกอินทรี เมื่อฝนหยุดพลังงานของดาบก็หายไปและดวงตาของนกอินทรีก็พ่นเลือดออกมาที่หน้าอกของเขาและคนทั้งหมดก็ล้มถอยหลังบนหน้าอกของเขามีเครื่องหมายดาบที่น่าตกใจซึ่งเป็นร่องรอยของดาบที่ชาวลี่ยูยูฟันไว้ ในช่วงเวลาแห่งการเฉือนนั้นทั้งคนที่ดูก่อนการถ่ายทอดสดของมอร์แกนหรือผู้คนในปัจจุบันก็มองไม่เห็นอย่างชัดเจนและมีเพียงจิออโต้เท่านั้นที่ติดตามร่องรอยด้วยสัญชาตญาณขั้นสุดยอด นี่คือดาบของชาวลี่ยูยูดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลก อย่าหยุดแค่นี้แบล็คคูมิฮอค เจ้าลี่ยุยหันกลับมามองดวงตาตอบรับที่ตกลงมาบนพื้นราวกับว่าเสียงของน้ำแข็งเย็นเยือกดังขึ้นในขณะนี้ตอนนี้คุณได้เห็นโลกที่คุณอยากเห็นแล้วคุณสามารถทำงานหนักได้ถ้าถ้าคุณคิดว่าฉันแข็งแกร่งที่สุดฉันจะรอการท้าทายของคุณจนกว่าคุณจะยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับฉัน ศูนย์สำหรับดอกไม้ พูดตามตรงเขาไม่ได้มีสติสัมปชัญญะมากนักในฐานะนักดาบแม้ว่าเขาจะถือดาบสี่เล่มอยู่ในมือแต่เขามักจะคิดว่าตัวเองเป็นนักดนตรีในหัวใจของชาวลี่ยุย อย่างไรก็ตามเนื่องจากการต่อสู้ครั้งนี้กับฮอกอายชายหนุ่มผู้ไม่แข็งแกร่งเท่าเขาจึงทำให้สัมผัสแห่งหัวใจถูกซ่อนไว้โดยเขาและเปลวเพลิงของการเป็นนักดาบก็มอดไหม้ เกิดความรู้สึกพิเศษขึ้น ปรากฏว่ามีนักดาบคนหนึ่งกำลังไล่ตามเขาอยู่ โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ที่ไล่ตามตัวเองมีพรสวรรค์ด้านเคนโดที่แย่มากคนนี้ใช่หรือไม่ ไอ หลังจากไอติดต่อกันหลายครั้งฮอกไอก็ตื่นขึ้นเล็กน้อยเขาลืมตาขึ้นอย่างอ่อนแรงและมองดูท้องฟ้าที่ไม่มีฝนปกคลุมอีกต่อไปรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาฉันจะไม่ยืนในตำแหน่งเดียวกับคุณในอนาคตฉันต้องการที่จะเหนือกว่าคุณ เฉาลี่ยูเย่ เหนือกว่า เจ้าลี่ยูยูยิ้มและส่ายหัวและในขณะเดียวกันก็มีวิญญาณสงครามจุดประกายในดวงตาของเขาถ้าคุณทำได้มาเลยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีฉันจะรอให้คุณท้าทาย เมื่อสิ้นเสียงลงเขาก็ละทิ้งการเปลี่ยนแปลงของตนเองและเดินไปยังตำแหน่งของเรือหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลงไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่โดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องสงบอารมณ์ของเขาด้วยหลังจากที่เขาได้พบกับนักดาบที่น่าสนใจ เรียบ จิออโต้หายใจเข้าลึกๆจนถึงตอนนี้เขาโล่งใจจากดาบอันน่าทึ่งในตอนนี้โครลี่คนที่นอนอยู่บนพื้นจะถูกส่งให้คุณอย่าปล่อยให้เขาเพราะขาดการรักษาตาย ในทะเลในอนาคตถ้าไม่คิดถึงนักดาบแบบนี้คงจะเบื่อกันมาก เพราะศึกครั้งนี้ฮอคอายในอนาคตน่าจะแข็งแกร่งกว่าเดิมใช่ไหม และในมุมมองของจิออโต้ดาบเล่มนี้ที่ไล่ตามอัลติเมทอาจถูกเหวี่ยงต่อหน้าชาวลี่ยูยูอีกครั้งในอนาคต